สวัสดีค่ะ ร้าน ต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ วันนี้มีรถไถนะคะคูโบต้านะคะ บี สองสี่สี่ศูนย์ เอส นะคะ คันนี้ อยากจะบอกว่าสวยมากนะคะ เดิมๆเลยนะคะ เจ้าของเดิมแบบใช้งานน้อยมากนะคะสำหรับรายละเอียดของรถนะคะ อุปกรณ์ที่ได้ไปก็จะเป็นใบมีดดันหน้านะคะอ่ะเราดูสีใบมีดก่อนเลยนะคะ แทบไม่ได้ดันนะดินเลยนะคะ แบบสวยมาก ยางก็เดิมทั้งคันนะคะ อ่ะ ล้อหน้านะคะ เต็มเลยนะคะ ยางหน้ายางหลังเต็มนะคะ ยางเดิมติดรถนะคะ ฝากระโปรงไม่มีบุบนะคะ อ่า หลังคานะคะ พลาสติกที่ห่อหุ้มมาจากโรงงานนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ เนี่ยค่ะ อ่า สิบเจ็ด ชั่วโมงการทำงานนะคะ เจ้าของเดิมแทบไม่ได้ใช้เลย สำหรับอุปกรณ์ที่ได้ไปก็เป็นใบมีดด้านหน้านะคะ อ่า เราเห็นแล้วเมื่อกี้เดิมๆทั้งคัน สีเดิมติดอยู่นะคะ ยางก็ยางติดรถนะคะ ซุ้มล้อ อ่ะ เรามาดูผานกันก่อนนะคะ ดูผานค่ะ ใบผานนะคะ เต็มทุก ทุกใบเลยนะคะ แทบ ไม่ได้ใช้เลยนะคะ เป็นผานทวนผานห้านะคะ ใบ ยี่สิบนะคะ ดี เอช สองศูนย์ ห้า บี นะคะ ของ ตาช้างติดรถมานะคะ ใครที่มองหานะคะ รถเล็กนะคะ ที่เคยสอบถามนะคะ บี ยี่สิบสี่ นะคะ บี ยี่สิบสี่ ก็จะเป็นพวงมาลัย power แล้วนะคะ ก็มาดูได้นะคะ ที่ร้าน ต.แทรกเตอร์นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามที่เบอร์ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หก เก้า ห้า สาม สาม หก นะคะ อุปกรณ์ สอง ชิ้นนำเสนออยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ประสงค์จะออกผ่านธกสนะคะ ทางร้านเราก็ยินดีทำเอกสารให้นะคะ มาคุยมาปรึกษากันได้ อยากได้สองชิ้นสามชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ หรือจะเป็นตัวตัดหญ้าก็ได้นะคะ ลองมาคุยกันดู มาแล้วนะคะ ใครที่ รอคอยนะคะ รถเล็กนะคะ สวยสภาพเดิมพร้อมใช้นะคะ เท่ากับได้ของใหม่เลยในราคาที่คุ้มกว่านะคะ อ่ะ รอยมาร์กตรงสี่ล้อนะคะ น็อตยังไม่เคยขยับนะคะ ดอกยางอะไรมาจากโรงงานนะคะ เดิมๆเลยใครที่สนใจก็มาดูสวยค่ะ ช่วงนี้ก็ลูกค้าหลายท่านนะคะ ก็กำลังเก็บเกี่ยวนะคะ เก็บเกี่ยวผลผลิตกันอยู่นะคะ ใครที่ยังมองหารถนะคะ เล็งๆไว้อ่ะมาดูกันนะคะ ที่ร้าน ต.แทรกเตอร์อำเภอสูงเนินโคราชนะคะ เรามีรถไถนะคะ หลายรุ่นหลายขนาดให้ลูกค้าได้เลือกนะคะ ตามแต่ประเภทการใช้งานของแต่ละท่านนะคะอ่ะ บี ยี่สิบสี่ถือว่าสวยมากนะคะ เล่มทะเบียนชุดโอนพร้อมนะคะ สนใจมาดูได้นะคะ อ่า